ดีครับวันนี้กินข้าวกับหลานสาวครับนี่ นี่ได้อันแกงส้มปลาช่อนครับ ตำหุ่นน้องเพียกตำบักหุงครับตำบักหุงเนี่ย นี่ก็ อ่อมกบครับอ่อมกบ มามาพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆไอห่วยครับ เอาเวลากินเหนียวเหนียววะ นี่แหละว่าเกษตรน้ำตาไหลกิน โอ้เพียกินเขา อืม อืมอ่อมกบครับ ครับ ลองดู ตำหุ่งครับ มาบ้านหลานสาว อยากเขากิน
พี่กินแล้ว
อืม อยากกินให้เพื่อนเบิ่งได้แม่นแหมอะไรสดนะ
กินอะไรต้องแปรงฟันนะ
เจ
อืมกินแกงนี่เลยมั้ย อืมกิน อืม อ่อมกบยังแซ่บเลย แกงสุ่มมาคอยหลายว่ากิน อืม
อืม
กินแล้วสามพัน อืมหวานเก๋ อืม อืม ไม่ใช่สุด
ยุงกัดบ้านนะ
มา ได้กินแม่ปอกใช่หรอ เออแล้วเหรอตำหุ่ง ก็ไปล้างมือ อืม อืมอืมอืม สุดยอดเลย อืม ยิงพาสายร้านค้า จึงสวยบ่ล่ะ กินจะมอง <laughs> กินจะมองครับ
หกโมง
ว้าย กินหกโมงน่ะ ตาไปเฮ็ดงานแต่เช้าไหม ตื่นทันบ่ อืมหกโมงก็ทันอยู่ เวลาเขาบ่กินก็ให้มันเนาะ
มันเคลียร์มือละ
มันกินบ่ได้ดอก
มันเคลียร์มือละ
อืม
เขาเหนียวกินเป็นกระดอนน่ะเห็นบ่
เจ้ออืมเอาให้เขาน่ะ เออเจ้า กินตัวนะ สี่นาทีได้ครับห้านาที คลิปยาว สี่นาทีกว่าละ ตอนที่ ผมมี ครับที่นี่ที่นี่ผมเยี่ยมแซ่บแซ่บบ่ต้องเพี้ยน ยกโป้ เยี่ยมอืม